สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Championship League 2023-2024 ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ รอบ stage 1รอบแบ่งกลุ่มใช้ระบบ 4 เฟรม กลุ่ม 13 เดวิดกิลเบิร์ตเสมอไอพีทซิงชาดา 2-2 เฟรมหยวนซีจุนเอาชนะชอนโอซูลิแวน 3-0 เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะชอนโอซูลิแวน 3-0 เฟรมหยวนซีจุนเอาชนะไอพีทซิงชาดา 3-0 เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะหยวนซีจุน 3-1 เฟรม ไอพีทซิงชาดาเอาชนะชอนโอซูลิแวน 3-0 เฟรม สรุปผลกลุ่ม 13 แชมป์กลุ่ม เดวิดกิลเบิร์ตรับเงินรางวัล 3,000 ปอนด์ รองแชมป์กลุ่ม หยวนซีจุน รับเงินรางวัล 2,000 ปอนด์ อันดับ 3 ไอพีทซิงชาดา รับเงินรางวัล 1,000 ปอนด์ อันดับ 4 ชอนโอซูลิแวน ไม่มีเงินรางวัล แชมป์กลุ่ม เดวิดกิลเบิร์ตได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ กลุ่ม 31 เกาอยู่เปงเอาชนะสตีเวนฮาวเวิร์ด 3-0 เฟรม หลิวเฮาเทียนเสมอเอียนเบิร์นส์ 2-2 เฟรม เกาอยู่เปงเอาชนะเอียนเบิร์น 3-0 เฟรม หลิวเฮาเทียนเอาชนะสตีเวนฮาวเวิร์ด 3-0 เฟรม เกาอยู่เปงเอาชนะหลิวเฮาเทียน 3-1 เฟรม เอียนเบิร์นส์เอาชนะสตีเฟนฮาวเวิร์ด 3-1 เฟรม สรุปผลกลุ่ม 31 แชมป์กลุ่ม เกาอยู่เปงรับเงินรางวัล 3,000 ปอนด์ รองแชมป์กลุ่มหลิวเฮาเทียน รับเงินรางวัล 2,000 ปอนด์ อันดับ 3 เอียนเบิร์นส์รับเงินรางวัล 1,000 ปอนด์ อันดับ 4 สตีเฟนฮาวเวิร์ดไม่มีเงินรางวัล แชมป์กลุ่มเกาอยู่เปงได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ ผู้แทงเบรกสูงสุดของรายการณขณะนี้มี 2 คนคือ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh แทง 140 132 แต้ม ชอนแม็กอลิสเตอร์ แทง 140 แต้ม ผู้ที่ชนะเลิศรายการนี้ ซึ่งจะมีการชิงชนะเลิศในวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 จะได้รับสิทธิ์เข้าไปเล่นในรายการ Champion of Champions ในวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ